ทุกคนคะวันนี้นะคะจะมาแนะนำค่ะ SLANDAR ชาไทยค่ะ เป็นชาไทยที่แบบว่าหอมกลมกล่อมนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยได้ดื่มชาไทยจากรถเข็นเลยละค่ะ ชาไทยตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ปนันชิตาค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ติดหวานติดน้ำตาลและชอบทานชาไทยในร้านต่างๆนะคะ ตัวนี้มันดียังไง ตัวนี้นะคะก็คือน้ำตาลไขมันทรานแล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรียกได้ว่าอร่อยกลมกล่อมค่ะ ไร้น้ำตาลไร้ไขมัน แคลอรี่เพียงแค่ หกสิบ แคลเองนะคะ ต่อหนึ่งซองค่ะ แล้วก็เขาก็จะช่วยปรับนะคะ ปรับเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานนะคะ ลดที่จะกินจุกจิกด้วยนะคะ สอง ก็จะช่วยบล็อกแล้วก็ burn นะคะ แป้งแล้วก็ไขมันของเราด้วย สาม ลดเซลลูไลท์นะคะ ไม่โยโย่ไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนค่ะ สำหรับคนที่ติดหวานนะคะ ก็แนะนำชาไทยตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเทียบชัดๆนะคะ ระหว่างชาไทยปนันชิตาให้พลังงานแค่ หกสิบ แคลเอง แต่ถ้าเทียบกับชาไทยทั่วไปที่เราไปซื้อนะคะ ให้พลังงานถึง สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่นะคะ หวานอ้วนน้ำตาลสูงไขมันสูงด้วยค่ะ แต่ของเรานะคะ น้ำตาลไขมันทรานคอเลสเตอรอลแค่ หกสิบ แคลเองค่ะนะคะ ช่วยบล็อกช่วย burn นะคะ รับรองหอมหวานมันแน่นอนค่ะ เราจะชงแบบเย็นนะคะ ชง ชงน้ำร้อนแล้วก็ไปเติมน้ำแข็งก็จะเข้มข้นมากนะคะ ตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์ก็จะมีพี่เอกกี้นะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ด้วยนะคะ พี่เอกกี้ก็มั่นใจนะคะว่าเข้มข้นรสชาไทยอร่อยไม่อ้วนแคลน้อยค่ะ ลดไขมันในร่างกายง่ายๆก็คือรับประทานวันละหนึ่งซอง ฉีกซองเท ผลิตภัณฑ์ ลงในน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ใช้ช้อนคนให้ละลายนะคะ แล้วก็สามารถเติมน้ำแข็งไปได้นะคะ หนึ่งกล่องก็จะมี สิบ ซองค่ะ ซองละ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะคะ รับรองว่าเข้มข้นมากเลยนะคะ SLANDAR ชาไทยค่ะ ชาไทยไม่อ้วน ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ